หมู่บ้านในฝันสันติภาพโลก ตอนความรักในความรู้ ประเพณีทางศาสนาและการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม มีอิทธิพลในการหล่อหลอมจิตใจคนรุ่นหลังให้รักในความรู้และปรารถนาที่จะเป็นผู้รู้ เช่น บุญประเพณีข้าว 12 เดือนในประเทศไทย เป็นงานที่ชาวนาผู้รักในความรู้ หรือผู้ปรารถนาที่จะเป็นผู้รู้มาชุมนุมทำกิจกรรมจากทาน ฟังธรรมเทศนา และปฏิบัติตามข้อห้ามศีลที่วัดอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งโดยเรียงลำดับชื่องานดังนี้ บุญข้าวกรรม พิธีปริวาสเพื่อทำโทษตัวเอง บุญคูณลาน พิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนลานข้าว บุญข้าวจี่ พิธีย่างไฟข้าวใหม่ถวายสงฆ์ บุญข้าวปุ้น พิธีทำขนมจีนและน้ำยาถวายสงฆ์ บุญสงกรานต์ พิธีรดน้ำพระรัตนตรัย บุญบั้งไฟ พิธีจุดยิงบั้งไฟขอฝน บุญชำระพิธีทำวัดและนาให้บริสุทธิ์สะอาด บุญเข้าพรรษา พิธีแห่เทียนและส่งสงฆ์เข้าพรรษา บุญข้าวประดับดิน พิธีทำอาหารเลี้ยงผีบนดิน บุญข้าวสาก พิธีส่งอาหารแด่บรรพบุรุษผ่านสงฆ์ บุญไหลเรือไฟ และพิธีบูชาพระพุทธเจ้า นาค และน้ำ บุญออกพรรษาหรือรอยโคมประทีป พิธีสรรเสริญสงฆ์บูชาพระศาสดาตามลำดับเดือน ตั้งแต่ธันวาคมถึงเดือนพฤศจิกายน องค์ความรู้ของภูมิปัญญาการทำนา สอนให้ชาวนาเรียนรู้การแยกแยะส่วนประกอบของเมล็ดพันธุ์ เปลือกข้าว ขนของเมล็ด เยื่อหุ้มเมล็ดทั้ง 6 ชั้น ต้นอ่อน และอาหารในข้าวเปลือก ดอกและเกสรของข้าว ก้านใบ ลำปล้องของลำต้น ทั้งต้นอ่อน ต้นหน่อ และต้นแขนง การตั้งครรภ์ของต้นข้าว และรากข้าวเป็นต้น ชาวนาต้องเรียนรู้ว่าส่วนประกอบแต่ละส่วนมีอะไรเป็นปัจจัยให้เมล็ดข้าวงอกงามหรือทำให้ดับสลาย ตลอดระยะเวลา 12 เดือน ความรู้นี้ถูกพิจารณาอย่างครบถ้วน ทุกแง่ทุกมุมนอกจากนี้ ชาวนาสามารถเรียนรู้ว่าชีวิตต้นข้าวหนึ่งกอเกี่ยวโยงกับชีวิตของพืชอื่นและสัตว์อื่นหลากหลายชนิดที่ต้องมาประชุมกันเพื่อทำหน้าที่ตามธรรมชาติในแปลงนาข้าว แม้ที่นาแห้งแล้ง ดินแตกระแหง ฝนแล้ง ไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนทำนา แต่ชาวนาก็ยืนยันที่จะทำนา เพราะเขาทั้งหลายรักในความรู้ และปรารถนาที่จะเป็นผู้รู้เพื่อสืบทอดคำสอนของบรรพบุรุษและผูกพันในองค์ความรู้นั้นตั้งแต่เยาว์วัย อย่างไรก็ตาม ความรักในความรู้ของชาวนา มีประโยชน์และคุณค่ากว่าความรักแบบอื่นๆ อันหนึ่งความสงบสุขของชาวนา คือการได้โอกาสพัฒนาจิตสู่สามัญลักษณ์หรือไตรลักษณ์หมายความว่าสิ่งทั้งปวงเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องดับไป ไม่คงที่และยั่งยืนอนิจจัง สิ่งทั้งปวงมีสภาพถูกบีบคั้น ไม่อาจอยู่ยงสภาพเดิมได้ ทุกขัง และสิ่งทั้งปวงไม่อาจเป็นไปตามความปรารถนาของใคร อนัตตา บุญประเพณีทางพระพุทธศาสนาในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม เรียกว่าวันเข้าพรรษา เป็นการเปิดโอกาสให้ชาวนาเข้าอบรมจิตในวัดเพื่อพัฒนาจิตให้เข้าถึงซึ่งปัญญาและคุณธรรม ผนวกกับช่วงนี้น้ำถูกขังในแปลงนา ต้นข้าวเติบโตเต็มที่ พร้อมกับการมาชุมนุมกันของกุ้ง หอย ปู ปลา และทั้งสัตว์และพืชอื่นๆ นานาชนิดอย่างอุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นวิถีชีวิตและอาหารโปรตีนของชาวนาในช่วง 6 เดือนหลังของแต่ละปีจึงหาง่ายและมากมายเหลือเฟือ ส่วนช่วง 6 เดือนแรกของแต่ละปี ชาวนาบริโภคคาร์โบไฮเดรตและผลิตไข่ เนื้อและปลาหมักเป็นส่วนประกอบของอาหารอย่างมั่งคั่งและเหลือเฟือ อุปนิสัยของชาวนาจึงเป็นผู้ใฝ่รู้ และหากชาวนาคนใดเข้าถึงปฏิบัติธรรมเพื่อพักกาย พักใจในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม ก็จะสามารถฝึกปฏิบัติจิตอย่างคล่องแคล่วในการเข้าสู่ภายในอยู่กับภายใน แก้ไขปัญหาที่ภายในแล้ว อาจทำให้ชาวนาเข้าถึงจิตวิญญาณของตนเอง มีสติสัมปชัญญะเรียนรู้ที่จะทำจิตให้เป็นพลังงานเบา และเป็นผู้รู้ ซึ่งจิตผู้รู้ หรือจิตผู้ดูเป็นจิตมหากุศล มีความสุขมีอุเบกขา ไม่มีความทุกข์ จิตผู้รู้จะพร้อมแห่งการเจริญปัญญา แม้สถานการณ์ไวรัสโควิดระบาดหนักและยาวนานถึง 2 ปี ไม่เพียงแต่คนเท่านั้นที่ว่างงาน ช้างทั้งหลายว่างงานและไม่มีเงินเดือนตามพันธสัญญาหมอช้างและเจ้าของช้างต้องนำช้างกลับบ้านเกิดไม่ยอมขายช้าง และอดทนเลี้ยงช้างเสมือนเขาเป็นลูกคนโตของครอบครัว ทั้งๆที่รู้ว่าการเลี้ยงช้างไม่ใช่ของง่าย เพราะป่าข้างบ้านมีน้อย และต้องหาอาหารจำนวนมากให้ช้าง แต่หมอช้างและเจ้าของช้างก็พยายามเลี้ยงช้างให้ดีที่สุดตามสภาพที่เป็นอยู่ เพราะเขาเหล่านั้นรักช้าง รักความรู้จากบรรพบุรุษ และรักที่จะสืบทอดองค์ความรู้คชศาสตร์ อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของสายตระกูลและเผ่าพันธุ์ ตระหนักรู้ยอมรับเมื่ออยู่ป่าให้ช้างสอน และคนสอนช้างเมื่ออยู่เมือง องค์ความรู้นี้ สัมพันธ์กับปัญญาอาจจะทำให้หมอช้างและเจ้าของช้างเห็นข้อธรรมหลากหลายประการที่ถูกจัดอยู่ในโยนิโสมนสิการเปรียบเสมือนรอยเท้าช้างที่ยิ่งใหญ่ครอบคลุมรอยเท้าสัตว์ชนิดอื่นๆทั้งหมดอีกประการหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเป็นความรู้ที่ได้จากทั้งหมดในป่าที่เป็นประสบการณ์ระหว่างคนช้างวัดป่าบ้านน้ำและความเงียบสงบผ่านการสัมผัสทางหูตาจมูกลิ้นกายและใจทำให้เห็นความรู้สึกรู้นึกและรู้คิดอย่างชัดเจนฉะนั้นผู้รู้ในที่นี้คือความสามารถสืบสาวเหตุปัจจัยเพื่อเรียนรู้ว่าสิ่งที่มีเพราะอะไรเป็นปัจจัยสิ่งนี้ไม่มีเพราะอะไรเป็นปัจจัย สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไรเป็นปัจจัยและสิ่งที่ไม่เกิดหรือดับสลายเพราะอะไรเป็นปัจจัยเด็กๆและชายหนุ่มผู้รักในศีลเพราะเห็นว่าศีลเป็นฐานความรู้ที่ส่งเสริมสมาธิและปัญญาจึงตัดสินใจออกบวชและดำรงสถานะพระสงฆ์เป็นเวลา1เดือนบ้าง3เดือนบ้าง1ปีบ้างหรือตลอดชีวิตเขาเหล่านี้ปฏิเสธการครองเรือนต้องการความสงบสุขในวัดและต้องการสืบทอดทางศาสนาเพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งผู้รู้กล่าวคือพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่อาศัยสติปัญญาอาศัยวิชาเพื่อให้ความรู้นั้นไปทำลายความทุกข์หรือต้นเหตุแห่งทุกข์พิธีกรรมบูชาครูช่างศิลป์หัตถกรรมและพิธีครอบหมายถึงพิธีเคารพบูชาครูอาจารย์ผู้สั่งสอนและถ่ายทอดวิชาช่างศิลป์แขนงต่างๆแก่ศิษย์มีพิธีกรรมย่อยได้แก่
การไหว้เครื่องมือช่าง
การทำเครื่องสังเวยพิธีไหว้ครูองค์การบวงสรวงไหว้ครูไหว้เทพพระวิษณุกรรมและพระพิฆเนศเป็นต้นพิธีกรรมบูชาหรือพิธีครอบมีอิทธิพลต่อช่างศิลป์ผู้สืบทอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมและศาสนาเพราะช่างศิลป์บางประเภทจัดพิธีกรรมบ่อยครั้งเป็นการตอกย้ำและเปลี่ยนแปลงค่านิยมฉะนั้นช่างศิลป์จึงรักเชื่อและศรัทธาต่อคำสอนและจารึกคำสอนลงไปในระดับจิตวิญญาณด้วยสมาธิและสัมมาอาชีวะเพื่อประโยชน์คุณค่าและความงดงามของชิ้นงานจิตใจของช่างศิลป์เริ่มต้นพิจารณาความเป็นภายนอกและภายในโดยเฉพาะชิ้นงานตรงหน้าถูกพิจารณาแยกแยะส่วนประกอบและกระทำบ่อยๆจนกลายเป็นทักษะและนิสัยเพื่อเรียนรู้ว่าสิ่งนี้เป็นเพียงการประชุมกันเข้าขององค์ประกอบต่างๆที่เรียกว่าขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณและธาตุทั้งหกได้แก่ดิน น้ำไฟ ลม อากาศ และวิญญาณธาตุตามลำดับ งานศิลปะของช่างศิลป์ อาทิผ้าทอมือ เครื่องประดับเงินและทอง เครื่องปั้นดินเผา เครื่องถม เครื่องเคลือบเบญจรงค์ และอื่นๆ เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างความเป็นภายนอกและความเป็นภายใน 12-16 ชั่วโมงต่อวัน ของการเพ่งและทำใจจดจ่อชิ้นงานศิลปะจนกลายเป็นสมาธิในผู้รู้ที่เลื่อนไหลและเกิดปรากฏเองเรียกว่าอสังขาริกัง จะเป็นพลังงานผู้รู้ที่มีกำลังมาก เห็นสามัญลักษณ์และทำลายกิเลสได้ เป็นการเจริญปัญญาท่ามกลางการลงมือกระทำอย่างต่อเนื่อง ความรักและความศรัทธาในความรู้ทำให้เราเข้าถึงผู้รู้ ธาตุรู้ หรือวิญญาณธาตุที่เป็นนามธรรมภายใน และเข้าใกล้ต่อภาวนามยปัญญา เพื่อการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันเป็นบุคลิกสำคัญของประชาชนหมู่บ้านในฝันสันติภาพโลก